ไปค่ะทุกคน วันนี้แอนจะพาไปซื้อกับข้าวไทย ตามแอนมาเลยค่ะ โน่นรถบัสมาแล้ว เตรียมถุงไว้ใส่กับข้าวให้พร้อมนะคะ พร้อมกันหรือยัง ไปกับแอนเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ได้จะพาไปขึ้นรถบัสนะคะทุกคน แต่นี่คือรถบัสขายกับข้าวค่ะ เดินขึ้นรถบัสมา แหม กลิ่นเตะจมูกมากเลยค่ะ ทุเรียนก็มีนะคะ ซอสต่างๆ อยู่นี่เลยจ้า ข้างบนเป็นขนมนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำปู น้ำปลาร้า มีหมด มีครบทุกอย่างเลยจ้า น้ำพริกมีทุกชนิด แม้กระทั่งน้ำย่านางค่ะ กระเจี๊ยบ ต้นทูน ขี้เหล็ก มะระนะคะ อันนี้ก็มีลิ้นจี่จ้า แล้วก็ลองกอง ดูสิคะ เยอะแยะมากมาย ยาคูก็มา ผักสดเยอะแยะเลยจ้า เลือกกันตามสบายเลยค่ะ วันนี้ก็เลยได้ชะอมมา 1 กำเอาไว้ทอดกับไข่จ้า อันนี้ก็คือมะม่วงสุกค่ะ ขายเป็นลังเลย เครื่องพะโล้ก็มีนะจ๊ะ ขนมป๊อกกี้มีหลากหลายรส อันนี้ก็เป็นไข่เค็มจ้า แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นถั่วต่างๆ นะคะ ธูปเทียนก็ยังมีขายเลยจ้า ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ปี๊บค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยเอาไว้ทำแกงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองค่ะ ก็มีหลายยี่ห้อก็เลือกเอาละกันว่าจะเอายี่ห้ออะไรนะจ๊ะ ส่วนทางนี้ก็จะมีกะทิกระป๋องค่ะ มีรสดี มีผงชูรส อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ ที่ใส่กระป๋องมาค่ะ อันนี้ก็แผ่นแป้งกินกับแหนมเนืองนะคะ ฟักทองก็มีจ้า อันนี้ใบเตย ส่วนในลังนี้นะคะก็คือเส้นขนมจีนแห้งค่ะ เอาไปต้มเอา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของแช่แข็งค่ะ ด้านบนก็จะเป็นพวกพริกแกงต่างๆ นะคะ อันนี้ค่ะที่มาซื้อค่ะ ทอดมันปลากาย แล้วก็ปลาทูนึ่งค่ะ ติ่มซำ ซาลาเปา แผ่นห่อปอเปี๊ยะ มีครบหมดทุกอันเลยค่ะ มาม่าก็มีนะ มาม่าไทยเกาหลีมีหมดเลยจ้า ของแช่แข็งนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ หอยเชอรี่ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บหลายเด้อ นี่ก็กุ้งแช่แข็งขนาดต่างๆ เลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 8 ขีดถึง 1 กิโลนะคะ อย่างอันนี้นะคะ แอนซื้อตัวนี้ค่ะ 8 ขีดอยู่ที่ราคา 100 โครนหรือประมาณ 350 บาทค่ะ นี่คือที่มาซื้อค่ะ ก็คือปลาดุกแล้วก็ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกก็มีหลายแบบหลายขนาดหลายไซส์ค่ะ ส่วนอันนี้คือปลาทูสดค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาไปต้มแล้วก็นึ่งเองค่ะ หยิบไปเลยค่ะ 2 แพ็ค เดี๋ยวเอาไปนึ่งเอง ส่วนอันนี้ก็ปลาขาวค่ะ แต่ว่าแอนไม่ได้ซื้อนะวันนี้ อันนี้ก็ปลาหมึกไซส์ใหญ่ค่ะ อ่ะ เต็มถุงแล้วค่ะ ไปจ่ายตังค์กันเลย มีขนมไปฝากเด็กๆ ด้วยค่ะ วันนี้จ่ายไปทั้งหมด 944 โครนค่ะ หรือประมาณ 3,400 บาทค่ะ ได้ข้าวเหนียวมากระสอบหนึ่งค่ะ ก็ประมาณ 600 บาทไทยค่ะ มีสาคูนะคะ ถั่วงอกค่ะ ไปร้านไทยทีไรก็ต้องมีขนมมาฝากลูกค่ะ ได้หน่อไม้กับน้ำใบย่านางเอามาแกงค่ะ ส่วนของแช่แข็งนั้นนะคะ คุณป๊าป๊าเก็บเข้าตู้แช่ให้หมดแล้วค่ะ